ปัดเลย
ขาดแล้ว ทำไมออกสีเขียวอย่างเงี้ย
แบตจะหมดจะสิ
ขาดที่จะขาด
ลูกค้า อันได้สมควรแก่เวลาเอาเดือน7แล้วนะคะมาดูงานหน้าหนาวกันบ้าง ตัวนี้สวมหัวนะคะของ LHK งานญี่ปุ่นนะดูงานญี่ปุ่นกันก่อนนะคะดูงานญี่ปุ่นกันก่อนว่าเรามีขายเหมือนเดิม
ดูหน้าหนาวมาแล้วนะจ๊ะ
งานญี่ปุ่นเขาก็จะเบาๆสีเบาๆนะคะลูกค้า
GU เบาๆเลย
แต่ว่า
นี่ GU
แบรนด์ฉ่ำเหมือนเดิมนะ 1,990 ราคาใหม่ใช้ไรกว่าเดิมนะคะอ้าว Uniqlo มา
GU
7 Day
นี่ GU อีกแล้ว
นะคะแบรนด์มันจะต้องฉ่ำอย่างนี้ตัวนี้เป็นสวมหัวทั้งหมดนะคะสไตล์ของเขาก็จะมูจิแบบเบาๆง่ายๆสบายๆนะลูกค้า
น่ารักน่ารัก อ่านไม่ออก
มีทั้งหนาและบางนะลูกค้าอยู่ในนี้เลยนะแต่ไม่ได้หนาแบบว่า เหมือนตัวแขนยาวเนอะที่แบบ 1,990 โอ้ดังพี่
ไม่คันนะพี่ ไม่คันนะจ๊ะ
คือตอนนี้ใครเล่นงาน ญี่ปุ่นนะลูกค้าที่หนูตอนนี้ราคาดีมาก
เท่าไหร่จ้า
1,990 พอราคาเก่าจำได้ไหม
เอาให้เคนี่นะ
แม่ใช่
เอาจริงอ่ะพี่
นี่ราคานี้แบบไม่ได้บอกใครล่วงหน้าเลยนะลูกค้ามาเซอร์ไพรส์พร้อมกันพร้อมกับลูกน้องเลยราคาเก่าบอกลูกค้าไปค่ะ
เอาจริงเหรอ
ราคาเก่าบอกลูกค้าไป
3,500ครับผมไม่ลดด้วย
อ่าน ไม่ลดด้วย
1,990ครับพี่
1,990 ขายไปค่ะลูกค้า
เอาว่า
ใครจะว่าก็ว่าไปของมีเยอะแม่อยากขายจ้า
มีไม่เยอะพี่
มีไม่เยอะหรอ
มีไม่เยอะใจเย็นๆมีไม่เยอะ
โอ้อุตส่าห์จะโม้ลูกค้า ขัดคออีกแล้ว ขายไปลูกค้า
มาเลยลูกค้าเมาได้เมาเลยครับบอกเลย
1,990 เหมาไปค่ะใครเคยใช้อยู่แล้วรู้กันดีนะคะว่าป้ายนี้ไม่เคยลดเลย
ของแท้ของแท้
ไม่เคยลดมาก่อน
ไม่มีการลดนะจ๊ะ
ไม่ลด กี่สิบลูกก็ไม่ลด นะลูกค้า จริงๆตัวนี้เป็นสวมหัวแต่ถามว่าปกติแอบมีผ่าหน้าก็มีส่วนเองผ่าหน้าเนี่ยแอบมีสวมหัวก็มีแต่ว่ามันจะแบบว่าติดบ้างไม่เยอะเป็นปกตินะคะ
LHK
LHK ใครๆก็ชอบ
ลดไป2เท่าเลย
แต่เดี๋ยวจะขายราคาเท่ากันใครชอบได้เก็บไปแต่จะให้ดูงาน
2 เท่า เป็นไป
สองเท่าเลยเหรอ นี่ฉันดูใบงานผิดหรือเปล่าวะ ขายแล้วขายเลยแม่ แจ้งไปเราด้วยขายแล้วขายเลย
ไม่ จะ แต่ว่ามุดล็อตนี้ <laughs> ล็อตไปไม่ใช่นะฮะ
พูดแล้วพูดเลยไม่เอาคืน
นี่ลูกค้าสวยมาก
เขาเรียกอะไรนะพี่โต้งไอ้โป้งแล้วโป้งเลยไม่เอาคืนที่แบบเด็กๆเขาชอบพูดกันอะ
แต่รุ่นอ่ะ
อะไรวะเขาเรียกว่าอะไร อันลูกค้านี่เขาทำเป็นสไตล์นะสไตล์แบบผุๆพังๆ
นี่คนชอบไปเที่ยวญี่ปุ่นมาเลยจ้า
แบบบาลองเชียก้า ญี่ปุ่นเหรอชอบแบบเนี้ย ทำสไตล์ผุๆแบบบาลองเชียก้า
ใส่เสื้อญี่ปุ่นไปเที่ยวญี่ปุ่น
เอาทำไมอ่ะเราก็เนียนๆแบบเขาอ่ะ น่าเข้ากับบรรยากาศ จะทำให้ได้ไปญี่ปุ่นเลยเหรอ
นี่
ยอดปีนี้ต้องได้นะ
สวยมาก
ว้าย น่ารักมาก ญี่ปุ่นนะคะ ลูกค้าทั้งลูกเลย 45 กิโล 1,990 เท่านั้น คว้าได้คว้าไปปีนี้นะคะ ทางเหนือเริ่มหนาวแล้ว ส่งสัญญาณมาให้น้องแล้วว่าเริ่มหนาวคุณเปิ้ลมีอะไรขายบ้าง
เปิดให้ดูหน่อย
คุณเปิ้ลมีงานหน้าหนาวอะไรบ้างแม่มาดูก่อนเลย
Uniqlo โอ้
เอาเลย ญี่ปุ่นอ่ะแบรนด์รู้จักมั่งไม่รู้จักบ้าง แต่อย่างน้อยๆแท็กต้องมีนะ แท็กญี่ปุ่นต้องมีแต่สารภาพเลยว่ารู้จักบ้างไม่รู้จักบ้าง เดี๋ยวจะ warp ไปญี่ปุ่นไปดูแบรนด์ให้อีกรอบนึงไม่ค่อยรู้จักหรอกจริงๆลูกค้าแบรนด์เขาเยอะ
อเมริกันเกิร์ล
อันนี้ใส่ยังไงวะเนี่ยนะคะมันเนี่ยใส่แบบคลุมๆเนาะสไตล์ไม่รู้ของเขาแต่หนูเห็นตรงนี้เยอะเลย
GU นี่ GU น่ารักน่ารักเลย
GU Uniqlo H&M อะไรอย่างเงี้ยต้องมีนี่อะไรอะ
นี่
Uniqlo ไหมแม่ป้ายดำไหนดูก่อน
จ้า
เออเนี่ย Uniqlo ป้ายดำ
บางแบรนด์อ่านไม่ออก
แต่เขาไม่กลับให้เราเนาะ เนี่ยขนาดไม่กลับยังสวยเลยแต่ญี่ปุ่นจะสไตล์นี้ค่ะลูกค้าสไตล์แบบเบาๆสไตล์แบบผู้ดี นะ แต่ลูกค้า
กิโลเมโตไทย
พอมันมีแบรนด์เฮ้ยอันนั้นเจพอมันมีแบรนด์แล้วมันสบายใจเนาะถ้าสมมติว่าคนใส่ญี่ปุ่นอ่ะจะเข้าใจ
ไปแล้ว
พอมันติดแบรนด์อ่ะมันสบายใจที่เราใส่ Uniqlo อย่างน้อยอ่ะผ้าใส่แล้วนุ่มแม่นึกออกปะมันนุ่มมันแบบ
หอม หอม
ไม่คันอ่ะ
หอมหอมหอม
เออว่ะ หอมปะ
อันนู้นนี่คือ
หอมอะไรอ่ะ
ของแท้เว้ย
เขาหอมอะไรอ่ะ เนี่ยพี่
หอมหวานเจี๊ยบ
ที่หนูบอกอ่ะ นี่คือ LHK นะแต่มันจะปนผ่าหน้าและอีผ่าหน้าก็จะปนสวมหัวนิดหน่อยนะไม่เน้น
ไม่น่ารักนะครับ
แต่ไอตัวผ่าหน้าก็จะสไตล์แบบนี้แหละ มันจะมีปนบ้างไม่เยอะนะคะ ผ่าหน้าก็ปนสวมหัวสวมหัวก็ปนผ่าหน้า
เนี่ย
เป็นปกติ
โคเลเฟล
ช็อกโกแลตเฟิลนะคะนี่เดทไหมพรมน่ารักมากลูกค้า
พอฟิวอ่ะ ไปพอฟิว
ให้ลูกค้าดูป้ายดิช็อกโก้ เดทน่ารักมากอย่างเงี้ย ถ้าเป็นญี่ปุ่นต้องไอ
นี่ดูลูกค้าสีดำเนี่ย
ถ้าเป็น Uniqlo นะลูกค้าต้องขายละ 2,990
สี อะไรนะพี่
เดี๋ยว
สวย
เป็นงานเปีย ญี่ปุ่นอะชอบทำงานเปียแบบนี้ไม่รู้ว่าลูกค้าเรียกแบบเหมือนกันหรือเปล่า งานถักงานเปียที่มันเป็นงานเปียลอนอย่างเงี้ยค่ะ
จียูมาแล้วจียูแล้วนี่
แต่ต้องไปตีฟูนะลูกค้างานพวกเนี้ยที่เอาไปซักนะเปียเขาจะฟูเห็นได้ชัดนะคะ
น่ารักมาก จะ ชัดเลย
งานเปียจะเห็นได้ชัดเลย
ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง
น่ารัก โอตารุดูไง
โอ้
อันนั้นมันทองไม่ใช่หรอเนี่ยลูกค้างานเปียน่ารักมาก สวย
จะใส่บุญแล้วโอ้อันนู้นนี่ อ้าวขาดเหรอไม่ใช่ สไตล์
คือตอนนี้ลูกค้าราค ทั้งไหมพรมแบบบางแขนยาวก็ขาย1,990เหมือนกันใช่ปะวะ ใช่ปะ
ใช่
ไม่โซเมเตอร์แขนยาวขาย1,990ใช่ปะอ่ะ
1,990เอ๊ะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่1,590
ทีนี้ราคา
1,690ไม่ผมแขนยาว
พันกว่า 1,590 ใช่ป่ะลูกค้าราคาญี่ปุ่นดีมากนะคะช่วงนี้ถ้าใครเล่นนะ
1,590 1,690 สีดำสวยมาก
จะมีแค่ขายแขนสั้นอย่างเดียวที่ขาย1,900นอกนั้น1,590หรือ 1,690 ไม่รู้อ่ะ
โปรเฉพาะเดือนนี้ใช่ไหม
LHK กับ Heavy Cardigan 1,990 พี่จ๋าใครเก็บได้เก็บนะ
ใช่
มีเยอะ มีเยอะ
มีเยอะแต่มีไม่ถึง20
<laughs> มีไม่ถึง20ลูก ใช่หรอ
มีเยอะ ใช่พี่
แล้วเอ็งให้พี่รีวิวทำไมไม่บอก
แต่นี่มี16ลูก18ลูกอะ
อ่ะเหมา
บอกเลย
เหมาค่ะ
จุกเลย
จิว
โคลาเฟล
คนละเฟลเลยให้ลูกค้าดูดิคนละเฟล
นี่ ไออะไรวะ
ช็อกโก้ให้ลูกค้าดู
ชาโก้ชาโก้ นี่
คนละเฟล
ชาโก้โคลาเฟลอะไร
อย่าว่าน้องตอนนี้ด่านปิดน้องออกไม่ได้อย่าว่าน้องนะ
สวย ตายคือที่นี่แหละ
พูดที่นี่เลยเหรอ
คือที่นี่เลย
ใจคอ
สีแดงแดงริบจะทุบจะแทกก็จะทุบจะแทก
อย่าว่าโสภาโสภากลับบ้านไม่ได้
จะแทก
ใครรับนะคะ 1,000 เท่าไหร่นะลืมละ
คุณรู้ปะวะ
1,790 สำหรับลูกรีวิวนะวันนี้ดูงานหน้าหนาวไปก่อนพี่คะเดี๋ยวพอไลฟ์สุดท้ายเนาะลูกที่3เดี๋ยวหนูเปิดเสื้อชีฟองให้นะคะ ถ้ามีพอมีเวลานะ
จียูอีกแล้วเมื่อกี้จียูไปแล้วจียูอีกแล้ว
คือวันนี้ตั้งใจมาเปิดงานหน้าหนาวก่อนเพราะว่าพี่ๆที่อยู่ทางเหนือเริ่มจะเก็บงานหน้าหนาวกันแล้วนะคะ เริ่มจะเก็บงานหน้าหนาวกันแล้ว
แบรนด์อะไรวะ
อยากให้เห็นน้องมันน่ารักเอง
สวยมาก
คือญี่ปุ่นอ่ะพี่คะมันจะไม่หวือหวาแต่ว่า
แต่ว่า
แต่เขามีอะไรอ่ะ
จุกอยู่นะจ๊ะ
เขาจะมีอะไรอยู่ในใจหนูเชื่อว่าถ้าพี่ตีฟูและเอาไปปั่นเมื่อไหร่อ่ะงานคือเขา
ดูดิ นี่ดิ โคตรเดียวเลย
ขึ้น คือยังไงอ่ะ งานมันน่ารักบอกไม่ถูกนะคะคนเล่นงานญี่ปุ่นอ่ะ
ดูดิ วันนี้สักออกนะลูกค้าเลยนิดเดียวสักออกนะจ๊ะแต่สวยมาก
จะเข้าใจ ไม่เป็นไรร้านเราอ่ะโชว์อยู่แล้วพี่ดูเลยนะคะของหนูเนี่ยไม่ได้ออฟแอปจะแบบว่าโชว์แต่ตัวดีตัวสวยเสื้อผ้ามือสองก็คือเสื้อผ้ามือสองแม่นึกออกไหมโชว์หมดอ่ะ
ทำไมเก็บ สักออก สวยไหม
โชว์หมดไม่แอป
เออมา
มาใส่เดี๋ยวของสวยๆเยอะแยะไม่โชว์ลูกค้าเหรอ นะ
เดี๋ยวลูกค้าเขาน้อยใจ
ไม่หรอกเราอยากโชว์แล้วคือราคาน่ารักหลายๆคนอ่ะพี่ตกใจบอกน้องเปิ้ลลดราคาผิดสเปคเหรอคะ
ไม่ผิดไม่ผิดเหมือนเดิมเหมือนเดิม
พี่ อย่าไอ้นี่กับราคาที่หนูนะหนูบ้าๆบอๆหนูเอาจริงๆ
แอดมินยังงงเลย
หนูว่าบ้าๆบอๆขายไปเลยอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราขายง่ายๆไปดีกว่าเพราะของมันก็เดี๋ยวก็ลงแม่นึกออกไหมหนูว่า
ไม่นาร้านผมขายอีกทีหนึ่งพอโทรไปทีนึงไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
อันนี้คือความในใจ
ใช่พัน เหมือนเดทกระต้นอ่ะ8,500พอโทรไปปั๊บ6,500อ้าว
เอาลูกค้า ตามนั้น
ไม่มีโกงนะฮะ
ตอนนั้นคือจบเพราะฉะนั้นนะเก็บได้เก็บไปพี่บอกเลยราคาบ้าๆบอๆแล้วลงแล้วขึ้นไม่ได้อีกต่อไป
โอ้ยทอมมี่ไม่น่าสวยมาก
ทอมมี่สวยมากงานพวกนี้ลูกค้าบางตัวพี่ขายผู้ชายก็ได้ผู้หญิงใส่ได้ผู้ชายใส่ได้
หวานว่ามันสวยจังทอมมี่
อันนี้ American Aholic นะคะแต่ว่างานญี่ปุ่นน่ะคือเขาจะชอบมีความเปีย แต่สีเขาจะมินิมอลแบบนี้นะสีจะ earth tone สีจะรักโลกสีจะรู้สึกแบบว่า clean clean อะไรประมาณเนี้ย
โอ้โห ยูนิโก้
เป็นสาย healthy เนาะเล่นงานญี่ปุ่นเนี่ยสีจะมินิมอลเป็นสาย healthy
ยูนิโก้สวยมาก
ไม่กินเนื้อสัตว์ วีแกนอะไรอย่างเงี้ยคีโตใช่เหรอวะ ไม่ถึงขนาดนั้นจะบอกว่าดูรักโลกแต่น่ารักมากอา
ไม่มีหุ่นใส่แล้วนะฮะยูนิโก้สวยมาก
Uniqlo สวยมาก American Aholic สวยมากไปปั่นฟูสวยกว่าเดิมอีกเพราะว่าเปียเขาจะอ้วน
ใช่ โอ้
อ้วนเลยเหมือนหนอนแก้วเลยเปียอ้วนๆเลยลูกค้า เนาะเหมือนหนอนแก้วลูกค้าน่ารัก
มาอีกแล้วน่ารักอีกแล้ว
หนูว่าโชว์งานวันนี้หนูขอโชว์งานหน้าหนาวก่อนนะพี่นะ
นี่ลูกค้า ขึ้น สวยมาก
เนี่ย LHK แต่บางลูกหนูบอกก่อนนะก็ไม่มีติดผาหน้าเลยนะ
อันนี้
อย่าคาดหวัง อย่าคาดหวังบางลูกก็จะมีผ่าหน้าแบบนี้แต่ไม่เยอะนะคะส่วนใหญ่จะเป็นสวมหัวนะมันอาจจะมีปนมาบ้างค่ะหนูย้ำบ่อยๆนะเพราะเดี๋ยวพี่เห็นบางลูกเอ๊ะทำไมไม่มีผ่าหน้า
สวม เป็น สไตล์ญี่ปุ่นเลยอนุเนะเลยค่ะนี่ดูดิ
แล้วแต่ เพราะจริงๆมันต้องเป็นผ่าหน้าล้วน
อนุเนะเลยนะจ๊ะ
มันน่ารักเนี่ยญี่ปุ่นเขา
ตัวนี้คำเดียวใส่ได้
ทำอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าพี่ปั่นพี่รีบปุ๊บพี่จะเห็นงานว่า
นี่ก็
เขาสวยยังไง
มันจะฟูเลย ฟูคำเดียวคือฟูมาก
เห็นทรงสวยเลย เนี่ยมาอีกแล้วเบส
มาแล้วแจ็คเก็ต
แพงนะ
ไอ้แจ็คเก็ต
เปิดไหมพรมไหมคะ
เปิดไมค์ผมนี่ฮะ
ไหมพรมอะไรครับลูกค้า
แม่อันนี้ไหมพรมอยู่นะเนี่ย
นี่สวยมากคุณพระเนี่ย
แม่อันนี้ไหมพรมอยู่นะ
เดี๋ยวใส่ดูเลยไปญี่ปุ่นพี่
สีนี้สวยมาก
ปีนี้
สีรักโลกมาก
ตอนไหนพาไปเที่ยวญี่ปุ่นนะครับ
2,900 แม่ ดูแลใครสุดกระแส ค่ะอันนี้
ฮะ
Clean Label ค่ะ
โอ้โหดูดิ
เป็นทรงครอปน่ารักมาก
อุ้ยหนาวนี่ไม่หนาวเลยนะจ๊ะอุ่นจัดเลยเนี่ยดู
แต่เขาบอกปีนี้หนาวมากนะ ฟันออกปาก
ปีเราก็หนาวนะพี่
อ้าวปีที่แล้วหนาวยาวอยู่นะ
ยาวอยู่นะเป็นอาทิตย์อยู่
เพราะว่าเชียงรายตอนนี้น้ำท่วมหนูว่าหนาวจัดแน่เลย ให้กำลังใจชาวเหนือก่อนนะลูกค้าค่ะ
สวยมาก
พี่โอริโอจะดูไหมพรมแบบไหนครับ
ไหมพรมอะอย่างก็เจ้า ลูกค้าจะดูไหมพรมอะอย่างก็เจ้า
อันนี้ไม้พรม LHK เอิร์ธอุ้ยเอิร์ธสวยมาก
อันนี้ดูญี่ปุ่นไปก่อนนะเอาดูให้ลูกค้าดูเอิร์ธ
เอิร์ธจ้าสวยมากนี่ลูกค้าไม่ผิดหวังครับผมนี่ดูดิ
ดูเอิร์ธก่อนค่ะ
อะไรนะมึงกระดุมมุกด้วย
อันนี้คือมันมี ไอ้เนี่ย เขาเรียกอะไรเป็นสามมิติอะแม่ ตัวนี้ลูกค้าเดี๋ยวปั่นฟูออกมานะโคตรน่ารักเลยโคตรน่ารักเลยจริงๆน้องม่วงนะคะเหมือนไม่มีอะไรนะ
โคตรเท่เลย
อยากดู LS ค่ะ
เซตลูกรีวิวยังอยู่เลยพี่จ๋าเพิ่งเปิดไปเอง2ลูกติดเอาลูกรีวิวก่อนไหม
เอาเอสไปแล้ว
มีลูกรีวิวลูกนึง
ไปแล้ว
มีลูกรีวิวเหลืออยู่ลูกนึงนะเอาลูกรีวิวก่อนไหม มีลูกนึงของ ยังอยู่เลยนะหนูจะคือไม่อยากเปิดซ้ำบางทีลูกค้าไม่เอาลูกในไลฟ์ลูกค้าเอาลูกอื่นนะ
เอิร์ดอีกแล
มันจะกอ้งไง
วโอ้ยเอิร์ดไม่อีกแล้ว
หลายตัวเลยลูกค้าน่ารักมากเลยเปลี่ยนน้องม่วงได้ไหม
สวยมาก โน่นนะโน่นน่ะไอ้ตรง
ใส่น้องม่วงให้พี่หน่อยได้ไหม งงไปหมด
เฮ้ย แถมอ่ะ
นี่ลูกค้านี่คืออยู่ในไหมพรมแขนสั้นจะเป็นแบบนี้อันนี้แบบติดมาก็ให้ลูกค้าดูเลยกระสอบหนึ่งจะประมาณอย่างนี้แหละลูกค้าค่ะรับได้
แถม ไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ ตอนเรา
1990นี่แม่ตัวนี้ก็มินิเดทได้นะ น่ารัก
นี่เรืออันหนึ่งเอิร์ดอีกแล้วอ่ะ
เอิร์ธวันนี้เขามาเว้ย
เอิร์ดสวยมาก
วันนี้เอิร์ธมานะ
แผ่นลูกไม้
ลูกค้าใครรับนะหนูขอฝาก LHK ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจใครสายญี่ปุ่นป้ายวิวรู้กันอยู่แล้วป้ายนี้
งูลูกค้า 1,990
1,990 ลูกรีวิวเหลือ 1,790 โสภาบอกมีไม่เยอะ
มีไม่เยอะพี่
หมดล็อตนี้ละราคาหนูอาจจะคิดใหม่อีกทีก็ได้นะเพราะขายขาดทุนแบบกระหน่ำเลย
ไม่คืนนี้นอนหลับเปล่าเรา
ใครรับบอกได้เลยนะคะพี่แบรนด์ฉ่ำมากสวยมากจริงๆสีแบบรักโลกเลยนะคะ สวยมั่นใจ
สุทัน
ขายดีแน่นอนนะงานญี่ปุ่นลูกค้า cutting เนี้ยบใส่แล้วนุ่มถอนฝุ่นแน่นอนจ้าอ่ะไปดูกัน
โอ้ นี่สวยมากลูกค้า 1,990ไม่ น่าจะเชื่อ
ปล่อยงานให้หน่อยได้ค่ะพี่โอริโอทักแชทเลยขอแอดมินเลยค่ะว่าเหลือตัวไหน เนาะตัวรีวิวสามารถดูในบ้านแดงได้ถ้าคลิปมันลบไปแล้วนะเนี่ยแม่น่ารักแล้วคือสีประมาณนี้นะคะหวานๆแบบนี้เลย
สีหวานเจี๊ยบ
หวานๆแบบนี้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวดูตัวผ่าหน้ากันต่อเดี๋ยวหนูขายราคาเท่ากัน
1,990 ลูกรีวิวเลือ 1,790ครับผม
ใช่เดี๋ยวขายราคาเท่ากันจะได้ไม่งงเนาะคือความเปียความอะไรอย่างนี้คืองานญี่ปุ่นอ่ะเขาจะมีความปราณีตพี่นึกออกไหม
นี่
ผ้าเขาก็ดีปราณีตด้วยนะคะ
คือปลายนี้นะครับ
ใครรักญี่ปุ่นใครสายญี่ปุ่น LHK สามารถดูย้อนหลังได้เลย